เรียนผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูทุกท่านนะคะดิฉันนางสาวปิรัญญามาตาหีนะคะหัวหน้าวิชาการโรงเรียนบ้านพรุจำปายินดีต้อนรับสู่โครงการโรงเรียนนวัตกรรม การจัดการศึกษา โดยมีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพรุจำปาเป็นประธานคณะกรรมการ คณะครูทุกท่านเป็นคณะกรรมการในการขับเคลื่อนลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพรุจำปานาย Surachai Phiolueang กล่าวเปิดโครงการโรงเรียนนวัตกรรมเพื่อการจัดการศึกษา และบรรยายพิเศษในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ เรียนหัวหน้าฝ่ายทั้ง 4 ฝ่าย ที่เป็นผู้ช่วยในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการโรงเรียนบ้านพรุจำปามาตั้งแต่ปีการศึกษา 2562 63 และปัจจุบันปีการศึกษา 2564 อย่างต่อเนื่องนะครับ ในส่วนของโครงการโรงเรียนนวัตกรรมเพื่อการจัดการศึกษาในปีการศึกษา 2564 เป็นการจัดกิจกรรมที่เกิดต่อเนื่องมาจากตั้งแต่มารับตำแหน่งคือปีการศึกษา 2561 ในปลายปี แล้วก็เริ่มดำเนินการในปีการศึกษา 2562 63 และปีนี้เป็นปีที่เราจะดำเนินโครงการเต็มในส่วนของการพัฒนานวัตกรรมเพื่อการจัดการศึกษาเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษานะครับ โดยเรามีขอบข่ายที่สำคัญในปีการศึกษา 2562 เราได้ดำเนินการพัฒนาคณะครู โดยกระบวนการ Coaching and Mentoring และก็ได้ดำเนินการกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่อง และก็มีการส่งเสริมการใช้การพัฒนาสื่อ มีการให้มีการผลิตสื่อรวมถึงการสนับสนุนสื่อต่างๆในชั้นเรียน ในปีการศึกษา 2564 เราจะนำเข้าสู่กระบวนการจัดทำงานวิจัยในระดับชั้นเรียน หรือที่เรียกว่า CAR Classroom Action Research เพื่อที่จะยกระดับคุณภาพ คุณครูทุกท่านสู่มืออาชีพ โดยใช้กระบวนการเรียนรู้ร่วมกัน โดยมีเป้าหมายสูงสุดคือให้คุณครูเป็นครูมืออาชีพนะครับ แล้วก็มีความประสบความสำเร็จในอาชีพ สู่การมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะที่สูงที่สุดที่ตัวเองมีความสามารถที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปในอนาคต โดยการทำงานทั้งหมดต้องอาศัยทีมงาน ทีมงานในที่นี้ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ ถ้าเกิดเราใช้เพียงทีมงานในโรงเรียนบ้านพรุจำปา ผู้เชี่ยวชาญในโรงเรียนไม่เพียงพอในการดำเนินงานในโลกปัจจุบัน เราต้องอาศัยทีมงานจากศึกษานิเทศของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต อาศัยผู้เชี่ยวชาญซึ่งเป็นปราชญ์ชาวบ้าน หรือผู้เชี่ยวชาญในระดับจังหวัด หรือต่างจังหวัด หรือแม้แต่การไปศึกษาดูงาน โรงเรียนนวัตกรรมของโรงเรียนสพฐกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อที่จะทำให้โรงเรียนยกระดับคุณภาพให้ดีขึ้น โดยจุดประสงค์ในการจัดกิจกรรมโครงการพัฒนานวัตกรรม มีระยะโครงการ 3 ปีการศึกษา คือปีการศึกษา 2564 65 และ 66 โดยมีจุดประสงค์ที่สำคัญคือ 1. การพัฒนาครูทั้งระบบด้วยกระบวนการชี้แนะและการเป็นพี่เลี้ยง ให้สามารถจัดกระบวนการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเราได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปีการศึกษา 2562 เป็นต้นมา แต่ในปีการศึกษา 2564 เราจะพัฒนาต่อเนื่อง และมีการวัด มีการพัฒนา มีการประเมินสมรรถนะที่เกิดขึ้นจริง 2. เพื่อส่งเสริมและพัฒนาครูให้จัดทำสื่อนวัตกรรม เพื่อกระบวนการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะโจทย์ที่สำคัญคือ ถ้าโรงเรียนไม่สามารถเปิดทำการเรียนการสอนได้ตลอดปีการศึกษา 2564 หรือในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ก็ตาม เราจะมีกระบวนการจัดการเรียนรู้ การวัดและประเมินผลชั้นเรียนอย่างไร โดยที่นักเรียนอยู่ที่บ้าน ซึ่งเป็นสิ่งที่ท้าทายที่เราจะต้องคิดในการพัฒนาสื่อนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอนต่อไป 3 ครับ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาครูให้ทำการวิจัยปฏิบัติการในชั้นเรียน Classroom Action Research ซึ่งในกระบวนการ Classroom Action Research ที่เรียกว่า CAR มันจะมีอยู่ทั้งหมด 5 คา เราจะพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องใน 3 ปีการศึกษานะครับ เพื่อที่จะสิ่งสำคัญคือต้องการแก้ปัญหาเด็กนักเรียนที่มีความแตกต่างและความเหลื่อมล้ำกันในโรงเรียนบ้านพรุจำปา ข้อที่ 4 คือการใช้งานการดำเนินงานทั้งหมด เราใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพนำผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกเข้ามาพัฒนาพวกเรา ถึงเวลาที่พวกเราจะต้องเปิดรับผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกเข้ามา ถึงเวลาที่พวกเรามีโอกาสต้องแสวงหาความรู้ด้วยตัวเองผ่านโลกออนไลน์ และอนาคตถ้าเกิดโรคโควิดได้หายหรือดีขึ้น เราจะได้มีโอกาสไปศึกษาเรียนรู้จากหน่วยงานที่ประสบความสำเร็จแล้ว สุดท้ายจุดประสงค์ความสำเร็จนอกจากบังเกิดที่ผู้เรียนเป็นสำคัญแล้ว ทั้งหมดจะกลับมาสู่คุณครูทำให้คุณครูมีความเป็นมืออาชีพอย่างต่อเนื่อง และประสบความสำเร็จในการเลื่อนในการมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะต่อไป โดยขอบข่ายก็จะเป็นไปตามจุดประสงค์ คือกระบวนการพัฒนาครูทั้งระบบ การทำสื่อนวัตกรรม การทำงานวิจัยในชั้นเรียน โดยใช้กระบวนการ PLC และก็การพัฒนาครูมืออาชีพให้มีหรือเลื่อนวิทยาฐานะ สิ่งที่พวกเราทำมาในปีการศึกษา 2500 อันนี้พิมพ์ผิดนะครับ 2562 และ 63 พิมพ์ผิด 6 ไปตัวหนึ่ง คือ coaching and mentoring ที่เราชวนกันพาชวนกันทำ เรา สังเกตว่าเราจะพูดกันบ่อยๆ ย้ำๆ จนกลายเป็นวัฒนธรรมองค์กร จนเรารู้สึกว่า อ๋อ เรามีของเราแบบนี้เป็นปกติ แต่ถ้าเกิดเราทำบ้างไม่ทำบ้าง เราจะรู้สึกอึดอัดใจ เหมือนที่เรารู้สึกในช่วงแรกๆ แต่อะไรก็ตามที่มันทำบ่อยๆ ทำบ่อยๆ หลายๆ ปี แล้วก็เรามีการพูดคุยเรียนรู้ แล้วเรามีการยกระดับจากการที่เราพูดคุยไม่ให้ใครเห็นถ่ายภาพอย่างเดียว ในปีนี้เราก็จะยกระดับในการพัฒนาโดยใช้สื่อ วิดีโอเข้ามาเพื่อที่จะรองรับ ไอ้ตัววิทยาฐานะตัวใหม่ในเรื่องของการใช้สื่อวิดีโอนะครับ ก็คือเราจะมีกระบวนการที่บัดดี้คุยกัน ก็ต้องอัดวิดีโอสั้นๆ ไม่เกิน 3 นาที แล้วกระบวนการที่เรานำมานำเสนอ ในที่ประชุม แล้วก็รวมถึงการไปจัดการเรียนการสอน ปีนี้จะเป็นปีแรกที่เราไม่ต้องเข้าไปสังเกตการสอนเพื่อนบัดดี้ ที่ทำให้อาจจะทำให้ห้องเรียนเกิดการละทิ้ง แต่เราจะใช้วิดีโอในการอัด 1 ชั่วโมง ให้สอดคล้องกับการพัฒนาวิทยาฐานะในอนาคต และหลังจากนั้นวิดีโอนั้นก็จะถูกอัปโหลดขึ้น YouTube เพื่อที่จะให้คู่บัดดี้ได้นั่งดูและสังเกตการสอน รวมถึงหัวหน้าวิชาการและผู้อำนวยการโรงเรียน แต่เนื่องจากผู้อำนวยการโรงเรียนไม่ได้เข้ามีชั้นเรียนที่นั่งเฝ้าอยู่ตลอดเวลา ก็อาจจะมีส่วนร่วมในการเข้าไปสังเกตการสอนในบางช่วงเวลาเช่นเดียวกัน ในปีการศึกษา 2564 ถึง 2566 เราจะพัฒนาตัวที่เป็นหนังสือตัวนี้เพิ่มเติมคือคา 1 ถึงคา 4 คา 1 จริงๆพวกเราทำอยู่แล้ว เพียงแต่เรายังไม่มีการรายงานหรือทำงานอย่างเป็นระบบ คือการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล อันที่ 2 คือการพัฒนาแผนและการสอน นั่นหมายความว่าในแผนทั้งหมดเนี่ย ของโรงเรียนเราจะมีแผนที่เอามาเพื่อการศึกษาทั้งหมด 3-4 แผนในแต่ละรอบเดือน ในแต่ละรอบเทอม เดือนละ 1 ครั้งขึ้นอยู่กับช่วงจังหวะเป็นสำคัญนะครับ ซึ่งอนาคตเราอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงเป็น LS จากที่บ้าน เป็นไปได้นะครับ ถ้าเกิดนักเรียนต้องอยู่ที่โรงเรียน เพราะฉะนั้นทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น คา 3 คือเป็นกรณีศึกษาของนักเรียน ซึ่งในวันนี้เราจะได้มีการนำเสนอ งานวิจัยนวัตกรรม ที่เราไปศึกษาค้นคว้ามาว่า มีรูปแบบหรือวิธีการอย่างไรบ้างที่นำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะครับ เพื่อที่จะอาจจะเป็นเคสที่ในอาทิตย์หน้าที่นักเรียนยังเรียนอยู่ที่บ้าน เราอาจจะทำนวัตกรรมเป็นเคสเล็กๆ และนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนใน 1 อาทิตย์ ว่านวัตกรรมตัวนั้นใช้ได้ดีหรือไม่ได้ดี ถ้าใช้ได้ดีก็จะนำไปสู่การทำคา 4 คือการพัฒนานวัตกรรมอย่างเป็นเต็มรูปแบบ หรือที่เราเรียกว่างานวิจัย 5 บทนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโรงเรียนเรา จะค่อยๆพัฒนา เราไม่หวังความสำเร็จใน1ปี2ปีหรือ3ปี แต่เราจะค่อยๆทำตามบริบท ของเราเป็นสำคัญนะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณคุณครูทุกท่านนะครับที่ได้ช่วยกันในการขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาเด็กๆของโรงเรียนของเราตามแบบฉบับของโรงเรียนโดยที่ไม่มีการไป เปรียบเทียบกับนักเรียนที่อยู่ อีกโรงเรียนหนึ่ง ครับขอบคุณครับ